โอ้เป็นชีแดงแดงก็ได้ดถ้าดาวมีพิษยันผู้ชายผู้สาวก็เจ้าไปหาคือพีเลอร์นี่นะบล็องบล็องเออพีเออจะต้องสีพีเดอ,อแกหนาวนี่นี่นี่เอาสบายดีทุกคนแล้วก็บสบายดี FC ที่ีคลังติดตามนะ ตอนนี้เรับก็เดินทางออกจากบ้าน l e v ว l ระเบิดทุกคนเลยนะเอามาช่วน,นีโอ้โหบอ,อกเลยทุกโโคดดโโนเลยฝนตกนะเอากระเล้าเมื่อเนี่ยทุกคนอ้อกอนหมแล้วออกไป,ไปจุดาาสุ่มผ้าบังคือเก่า เออเขาจะนอนแหละเออจุจุู่นั่นน่ะสร้างครอบครัวแล้วส้างครอบคแล้วเอออันนี้ฮึ่นไม่ฮึ่นไม่อี้อันเนี้ยเราก็จะคอยขี่รถอัปเดตเส้นทางนะครับไปเบิ่งเพิ่นผู้สาวโสดที่อยู่บ้านระวิ่งระเบิรนบอกเลยทุกคนเลยตามสายทางนี่ยกมีแต่เพิ่นผู้สาว แต่สิเวเบิ่งขึ้นพอเท่าก่อนทุกคนเลยนะถ้าพอเท่าคุณจะอยู่ขึ้อหรือบ่ออย่ายังม่รดูยากกันอยู่นะอยู่ขึ้นเพอเท่าแถวเ้ยโห เสียงฝนยู่เพิ่อนอยู่นะเนื่องจากว่าฝนตกฝนยู่เพิ่อนอยู่แล้วฝนว้าควันไฟตัวตัวอยู่เห็ดกินยังนอนบอฮะโอ้เบชินซีลิง โอ้เ oh, ้อเจ้าบ่ไอ้เดลี่เจ้าบ่บ่ขอด้พวกเราไนโอ้กินแดงแล้วกินเข้าสาแล้วบ่กินเล้กินแล้วขึ้นกระไดบ่พอเท่าเนียบ่ได้เชี่ยมูบ่ขึ้นนี่มูโอ้ไเอยู่อยู่ข้นนั่นจู้เดียวโอ้ เจ้าไปนอย้เหมืนเดคือป๊้มาแล้วกุเวอรู้อันแปะแปะแปะกกตาปุมวกากาาเยอะเนอะเวิ้งงเอาอาหารเพื่อนี่นะกแเจ้าน่มสมือ๋อสัต่าน้องนะสัต่าวะนี่อ้อมเนี่ยพี่เลิศเปอ่องตองอยู่นี่นะน้ำอ้อยหน้าบ่น้ำอ้อยหน้านี่นะพีเลินี่นะบลอง บังเอ้ยี่เอจานท้องสีพี่เด้อแกหนาวนี่นี่นี่ชันอยู่มือก็ชันอยู่่แถวเอ้ยมาเออจานท้องสีแกหนาวนี่คักเนาะ่าเอ้ยเอิดมาละอ่ะยะเดไปทางเลยไปช็อตช็อตเบอร์หุ่นข้าวไฮเออหูดนยูซิเลอายุบ้านใหม่อยู่บ้านใหม่แสดงบ้านใหม่ผาบังอาเอาหวงเออแดดได้อยู่หุ่นเนาะ เบียก็ยีเดอ๋อเบียเบพล่ปกิพวกปกิเออกระเตงจอมเตงหน้าหลังสมมุติว่าอยู่นยันเด็ดเพิ่นได้สัตว์ป่ามากินนั่นนี่นกงี๊ดไทยเลยเนี่ยได้เออพ่อละไทยเลยเออโอ้โตอาหารเพคนกินผู้เดียวคนนั่นนี่มีนังไว้่นนั้นไหมแม่กระดูกกระดูกมันโอ้ก้อนขี้ Việt Nam nói là con khí Con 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 khí Ừ uhm. uhm. Sát bà, sát bà Nhà khi có bây giờ chứ ạ Tớ rồi đó nó rồi Ồ, có lọc tớ lơi lơi nè nó Ừ Như đều có kín Kè nào nó Ừ Lúc xài hả? À, Phải hàng ớt lúc xài Lúc á À Mùa nhờ hả? Nhớ, đang ăn được rồi, bỏ dốc Mình một โบย่าดงโบชิวนี่ดาวหาบชูมาเนเนี่ยลูกชายเล้วน่ไปผาซุมหฮาไปป่ากับพบาลดองอยู่บ้านวนนีด้วยเบาเลยเราหาหาหาเก่งในลูกชายเราดมเชดดมจมิเบาเยชายทางแท็กเนี่ยยาวเลยใหญ่เงะรู้ไในโอ้ฝนตกนีเห็นเดินเห็นดาวแล้วเนาะ ไายกูกูไิ๊บละอ๋อสาระอันใบต่อคอมันดงกุ๊บกิ๊บดงกุ๊บมันพุ่งพังไปตามการเวลาเนาะมันเย่แล้วเนาอยู่ดีไม่แหงเด้อเดินทางกลับบ้านก่อนแวะเยี่ยมยามทำข้าวซื้อจ้าเอาแว้เจ้อจ้าหนึ่งอ่าเมยจ้าหนึ่งไม่จ้าหนึ่งเรียบร้อยอีพอกิดเลยเด้อมือหน้ามือหน้ายังมาหยามไม่เด้อเออเนาะน้ำอ้อยหน้าเนาะตลอกระลอดเล่นเปล่าเกนหนาวเนาะ อันนี้คือพอเทาเยือทุกคนเนะพอเทาเยือเป็นพอเทาของเบาเยือเพิน่นนะที่เพิ่นมาหาอยู่หาก,กินตอนบ้าท่งศีอยู่เขตระวิงระเวินนะทุกคนนะไปกับพอบานดองแต่ข้าวนั้นไปหากินอยู่ซี่บงไผ่อันนี้คือพ่อเพิน่นพ่อของบเบ้าเยือแต่พ่าเพิ่นไปทํางานแล้วทุกคนเลนะอันนี้มาแวะยามเพิน่นทุกคนเลกับ,บ้าท่งสรีกับศีเดินทางกับอ้อจุดชุมพอบางไผ่ทุกคนเลยเนื่องจากฝนตกนะ เอาทุกคนเอากับสิพาทุกคนเลาะไปแบบนี้แหละทุกคนเลยนะเนื่องจากฝนตกช่วงนี้ชาวบ้านประกาศน้อยหนักบักร็โคกับยูเฮิร์ทุกคนเลยนะคือเหตุนี้แหละทุกคนเลยบรรยากาศอยู่เขตนี้นี่บอกเลยทุกคนเลยนะติแดแสดงลาวเวียดน,นามนี่ฝนตกตลอดบรรยากาศเทวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับอย,อย,อยู่อยู่นอกๆทุกคนเลยนะ ฟ้วาเวะนะ่ะคีณแม่ตอนนี้ราคาหนึ่ง มาแทนนี้กัดซองราคาเฮิร์ดแต่คนนี้ก็คือใช่มหนเฮิร์ดลูกสาวเพิ่นเองตักเด็กแต่คนนี่นะอ๋อเด็กน้ำรินอยากเงี้ยเออเอาลูกเคยมาอยู่คือเก่าเลยแหละโอ้เตียมเออเตีย ปุ๊เฮือนอ,อ้อ,อมแถวนี้เลยอ้อ,อมเฮืนไปเท่าเลยลอามา้มากดูเรอันเออปุ่เฮอนอ้อ,อ,อมเฮืนไปเท่าเลยพ้อมจ<อ><อ>เอาไปยวกีละเอาพระเอ มาแล้วมีมีคอยได้ออกไป่ชื่อเลือดหน่อยเนาะเออเนื่อง,อองจากว่าขี้ตบฝนตกนะแถนนี้นะก็บกล้ามได้เลยโอ้ใส่บริสติดหลายฟ้าหลายอันนี้นี่แหละเออลูกสาวพกได้หนิลูกสาวพวกแมนซี่สาวเฮิร์ดเราบวกมีผู้ชายเลยสามีเราสี่แล้วแมนกำลังชีเฮ็ดเนาะกำลังชีเฮ็ดเกลือ,อมากแมนแมน ปอดใม่ผะดุรงเ,เ,เล็งกลเหมาะสมขนาดเลยเหม,ะม,มาะสมกับการเลงเฟ็ดเลงไกลเด็ดเดียวไฟฟ้าเลยปอดนี่พี่หุนเพื่นผู้สาวโสดถูกไหมนี่ลูกสาวเราเรามานอนนี่คือคือซีเมนสสาวละลายพ่นคนนี่พ่นอันนี้บอก men và bà nó cứ, cứ nhảy ừ, đâu. Men men. vậy đó Mèn lẽ nó cứ mèn Thôi tên nó có mì lãi chứ Mình phần tốt Mình tự két bọ, két bể nó là ừ. kết bể nó Kết bể, kết nằm sông nằm ván à. Đấy, à. theo này đấy, phải kết này, này đấy เด้อมีอยู่บอกพีอยู่ยอะคนไปแล้วอ๋อเขาล็อกเฉอคืนอ๋อเออคักเฉยสามซี่บ่อนเนาะสามบ่อนเนาะผู้สาวนอนอยู่บ้านนี้เนาะแมนแมนอยู่นี่บ่อนหนึ่งโอ้วันนี้เคยเคยมืมาดินเธอหนึ่งตอนนั้นเจ้าบอกมาแมนมาดินตอนน้องมอบคู่คู่จันจอยแม่และนี่ กัองคออนี่ันนี้เป็นเพื่อนผู้สาวเด้อแยกตู่กับพ่อกับแม่ก็มานอนที่กับมูงคู่แล้วที่นี่น่าจะโศกพนเ่ง,อน,องนอนนองท่าเสกสวงกง่อนบ่าตองสีมานี่แหละเพื่อนสาวโซดหลังลที่หลายท่านนะแต่ว่าบ่าตองสีกันยังมีคู่อ่ะเพื่อนยังอยู่ชุบ่ะนะทุกคนเนะถ้าถ้าดาวมีพิษยันผู้ชายผู้สาวเจ้าไปหาคือนั่นแหละทุกคนอัน เกินวัดสารกลม嘛บ่ายสารกลมมาเลยทุกคนเลยนะมาขายโลนึงกับประมาณอยู่ตกอยู่สองพันนุเลยทุก<อ>คนเลยนะเงินเวียดโอ้คนบริยูแล้วทุกคนเลยนะเจ้าบริยูดอกบริยนอแล้วนี่นะอ๋อนี่คือโตง้ง ต้งพ่นใส่ป่าน,น,นี่ทุกคนนี่ต้งเนี่ยที่บ้ังทงชีหาก,กินแต่ตอนบ้ังทงชียังปฏิบัติหน้าที่อยูบอยบ่บ้านระเบียงระเบิบบบนทุกคนเลยนะน้ำเขียวคลักอะไรทุกคนเลยนี่นะเอ้หนองป่านี่หนองซาเนี่ยคักอะไรนี่น้ำลินอ๋อ คือคนที่สร้างเฮิร์ดทนนี่นะคนที่สร้างเฮิร์ดนี่มันตัดไม้มาถูกไหมแต่ไม้่าเรื่องการปลูกสร้างอยู่เขตนี้นี่ไม้นี่หาง่ายทุกคนเลยนะมันไม่ได้ไกลจากบ้านไปนะไม่มีแต่ไม้ เป็นไมแล้วฝนตกโอ้เมทามันมาตามเพือนจู่พี่นอกเขาเนาะอ๋อลูกสาวเราไปร้ดคอนทุบลูกคุณได้เพือนเม้ามันจุันไมเพิ่นเพิ่นผู้เหมือนจุกเตะไปเหมือนผู้นั่งุูแห็นฮ่มได้กิงก็หมื่นกัไ้ยีกลื่อนจุกเต่ำเจ้ามาตามเขาต่เลยเห็นไหมนะตอนนี้เราต่ำท่ามสาวแน้วพูดเปิดยืนนะมันเบ็ดโยน อากาศดีอากาศดีธรรมชาติดีฝนตกตลอด <c oughs> แล้กิจยรรมาะไปไปเู <c oughs> จ้าบออ๋อเ <c oughs> อาทุกคนเลยถือว่าเฮอร์น,นี่ถือว่าสุดอยู่นี่แหละสำหรับบาทรละวิ่งละเบอนนะทุกคนสายออกมาทางางทวทนี พระนี้ก็พอเพียงแต่3ามซีลังคาเพิ่นท่กไหมเนื่องจากว่าชาบานเพิ่นกับไฟไม่แหลเท่กไหมนะไปหาอยู่หากินหาซ้อนหาซะอเอาทุกคนสำหรับทายวิธีชาบานกับซีซามนี้ทุกคนเลยกับซีอปเดตไปเส้นทางไปพิ่น้ำกันยุ่นเนาะว่าพลตกคือแบบนี้บ่ทุกคนนะ โต๊ะคืกอการยู่บนยู่หรือวิ่งบอทวนไปเบิ่งว่ายู่ตึกล็อกกับประตูคงนี้ซีคือกันนี่พอนะเบิ่งทำกันทุกคนนะมามาโอ้หนุ่มอม่ขกะรีทัวเลยโอ้ใส่ปัจจนไพร่รุยขนาดเลยนะนแต่วัดฝนนี้บบซ้ำยู่ยู่บ้านแห้งก้อนี้ทุกคนนะนะมาฮอตพีฝนนี้ยมาจากแห้งแต่ว่าจะเป็นคือ อายคนไฟเป็นหมอกหมอกตกลงมามีแล้วสุดคนเลยหายคนหายก้นดาวอีกนะเพอ,อีโลกโลกโลกไม่อีกอันหนึ่งก็แม่งสุดคนเลยนะหายก็โลกมืดนะนะเดี๋ยวเราใหม่เราเอาชิไปนอนจะสอบขึ้นสุดคนเลยนะแต่ว่ามาบุกสภาพมาแล้วเลยเข้ากันอยู่ไม่ได้ก็เลยเอามา เนื่องจากว่ายานดินเจอตัวเลยดินเจอหรือกไม้หักบโดนน้ำเหมาะตัวเลยอันนี้บเป็นน้ำเหมาะควนหรือน้ำเเมนจุดนี้นี่จุดที่เฮาเหลียวห็นบานเขาแต่ว่าอันนี้เขาแนมหินเลยทุกคนเลยนี่หายค้อนตัวตัวตัวอยู่ nào à, thịt bưng nó cắn đi thôi đấy, nè bên chị đang anh thôi đấy, nhìn anh đèn cái gì nữa mươn đây à, nè พื่อฮาชีอ่อมาได้แต่วันเดินไมเบิรนบอกเลยทุกคนเลยผ่านหนาวมานะมืดแต่จะกินทุกคนเลยอ้าวมาฮอตดีก็เริ่มมีลมนะทุกคนนะด,ดีมดีลมแล้วอ่าเริ่มลมพัดแล้วนะเพราะว่าอยู่มาฮอตพุทตะล็อกมันมันจะเป็นผู้โคลนกนลันแน่ทุกคนนะมันจะบ่มีกองไม้บังให,นหน้ึงมันจะลมจะจะแห้งกว่าคือ เริ่มประตูโค้งมากเลยนะครับเอ๊เข้ามาแล้วอา้าวทุกคนหลังจากที่เฮากับทิมงานเดินทางออกมาจากบันล,นลวินระเบิรนนะออกมาฮอจุดนี้กับบอกเลยว่าอากาศสีต่างๆนะอากาศสีออกสีแดดๆในหนึ่งทุกคนนะเฮาก็เลยเดินทางออกมานะเรามาน,นํากันสองคนก็คือซอยน้องเขาคือบ่าวชีฮอบนะทุกคนก็ต้องสีนี้หนาวเลยทุกคนนะ กาสำหรับคลิปวีดีโอนี้กาสีฝากก็วช่นนี้ทุกคนเลยนะวีดีโอหน้าเจอกันใหม่